สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่150นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ วันนี้เป็น EP ที่150นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ รายการแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ มีรอยลงรักแล้วปิดทองมาบางๆนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ เหรียญมหาลาภนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปี2516นะครับนี่ครับ เป็นวงเดือนขึ้นเลยนะครับนี่ครับทำตัวหนังสือครับเป็นวงเดือนเลยนะครับ ผิวยังสวยๆอยู่นะครับ คมชัดนะครับ หมายเลข3เป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อปอดนะครับ วัดในปากทะเลนะครับนี่ครับหลวงพ่อปลอดนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ พ่อปลอดนะครับ ทองผสมนะครับ หมายเลข4นะครับเป็น เหรียญพ่อท่านนุยนะครับ2479นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเนื้ออันปาก้าหลังเป็นยัน5นะครับ พ่อท่านนุยนะครับ หลังยัน5นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ ปี15นะครับ สภาพยังพอสวยอยู่นะครับ กระไหลทองหลุดไปบ้างนะครับ หลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงชุมพรปี15นะครับ ต่อไปหมายเลข6นะครับเป็นเหรียญปิดตานะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ2487นะครับเหรียญเก่าครับเนี่ย เหรียญปิดตาหลวงพ่อน้อยนะครับ นะครับขอบข้างเป็นเลื่อยนะครับเป็นขอบเลื่อยนะครับข้างเลื่อยนะครับ เก่าเลยนะครับ รมดำแห้งๆซีดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็น หมายเลข7นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับนี่ครับเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมหูในตัวนะครับนี่ครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเป็น เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ หมายเลข8ครับเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่ครับปี13ครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะครับปี13นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ2466นะครับกระไหลทองนะครับ ภาพยังสวยนะครับนี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ หมายเลข10นะครับเป็น เหรียญไต้ฮงกงนะครับนี่ครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ไต้ฮงกงนะครับปี2กว่านะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ภาพหิ่งๆเลยนะครับ คมชัดเลยนะครับหน้าตา หมายเลข11นะครับเป็นรูปไทยคุณแม่บุญเรือนนะครับ เป็นนี่ครับเป็นแผ่นยันนะครับ เป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ ก็มีชื่อครับบุญเรือนนะครับ มี2องค์ครับอีกองค์เป็นล็อกเก็ตนะครับ ด้านหลังเป็นมวลสารนะครับเนี่ยเป็นพลอยเสกนะครับ เยี่ยมเก่านะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเนี่ยครับคมๆนะครับตรงเมตตานะครับ จีวรนะครับเป็นเร็วๆๆเนี่ยนะครับตัวหนังสือ คมชัดนะครับ เหรียญเสมาเนื้ออัลปาก้านะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับหมายเลข14นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมเป็นชินราชนะครับ มีรอยตะไบ ด้านล่างนะครับ ต่อไปหมายเลข15นะครับ เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเสมานะครับ มีจานนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับ เป็นหลังเรียบแล้วก็มีจานหน้าด้านทางด้านหน้าด้านหลังเลยครับนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ กระไหลทองนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อผางปี13กระไหลทองนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางกันนะครับ ปี18นะครับ อันนี้นะครับ ปี18นะครับหลวงพ่อผางนะครับลมดำนะครับ สวยครับออก ม่วงๆเลยครับเนี่ยครับ หมายเลข18นะครับ เป็น รูปหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ วัดโพธิ์ทรายทองนะครับ อุด ผงด้านล่างนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข19นะครับ เป็น เหรียญครูบาศรีวิชัยครับนี่ครับ คมชัดนะครับจีวรเป็นริ้วๆขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ออกปี2500นะครับ วัดพระแก้วดอนเต้านะครับนี่ครับ นี่ครับ หน้าตาชัดเจนจีวรนะครับ คมๆเลยนะครับ20เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเคลือบนะครับหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ21นะครับ เป็น พระธาตุกระดานนะครับเนี่ยครับ เนื้อตะกั่วครับ มีสนิมมีไข่วัวนะครับเนี่ยครับ เก่านะครับมีไข่ขึ้นเต็มองค์นะครับ ไข่วัวไข่สนิมนะครับ ไข่ตะกั่วนะครับ22นะครับ เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อทองผสมเก่านะครับ มีรอยตะไบแต่ง นะครับด้านข้างนะครับ มีรอยแต่งตะไบด้านข้างนะครับซกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับ เป็นยอดธงนะครับ23ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ดอกโค้ดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมลมดำนะครับดอกโค้ดนะครับ อยู่ในเรื่องออกปี16นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ปี16นะครับ หมายเลข24นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบนะครับนี่ครับ ทวดวัดช้างให้ครับ บัวรอบเนื้อ ออกแดงๆนะครับ หล่อโบราณนะครับ25นะครับเป็น ปกหลวงปู่ทิมนะครับปก8รอบต่อโค้ดนะครับ เนี่ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับหูเชื่อมนะครับนี่ครับ รอยปิ้นขอบปิ้นด้านข้างนะครับ คมชัดนะครับโค้ดลึกๆนะครับแล้วก็ นี่ครับ ต่อมาหมายเลข26นะครับเป็นเตารีด ปั๊มซ้ำนะครับ เตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น เสมานะครับ เสมาหลวงปู่ทวดนะครับ กระไหลทองนะครับนี่ครับกระไหลหลุดไปมากสภาพใช้นะครับ สภาพใช้มาบ้างครับแต่ยังสวยอยู่นะครับนี่ครับ จีวรตัวหนังสือคมชัดครับหน้าตานะครับ 28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับปี15นะครับเนี่ย ออกวอจอครับนี่ครับอุดกิ่งครับ เป็นวอจอนะครับ เก่านะครับ หมายเลข29นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหล่อโบราณนะครับเนี่ยครับ มีเนื้อเกินเนื้อหลุดนี่ครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีสนิมแดงเลยนะครับนี่ครับสนิมทองเหลืองนะครับนี่ครับ ก้อนครับหล่อโบราณแล้วก็รอยตะไบแต่งครับ เก่านะครับนะครับ เนื้อเกิน เนื้อหลุดแบบ หล่อโบราณนะครับ องค์สุดท้ายหมายเลข30นะครับเป็นสมเด็จครับ ของพ่อกลวยนะครับเนี่ยครับ เนื้อดินนะครับ สมเด็จเนื้อดินหลวงพ่อกลวยนะครับ คมๆเลยครับนะครับดูฐานนะครับ สนใจนะครับ 0849037676 ครับ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ EP ที่150นะครับคนค้นพระนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้ตอนนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ